สวัสดีครับ และที่ทุกท่านกำลังจะดูต่อไปนี้คือรายงาน ผมการปฏิบัติงานของกระผมนายธนวัฒน์สุวรรณทาตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านดอนแยงไปชมกันได้เลยครับ ผมได้รับมอบหมายการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นอกจากนี้ยังสอนวิชาแนะแนวชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วิชาลูกเสือ และชุมนุมแมสซิ่งครับ ผมได้ทำการวิเคราะห์หลักสูตร ทั้งหลักสูตร สถานศึกษาหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมไปถึงข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลหลังจากนั้น จึงได้จัดทำแผนการสอนที่มีรูปแบบการสอนที่หลากหลายเน้นการสอนแบบ Active Learning การเรียนรู้เชิงรุก เป็นการเรียนรู้ผ่านการให้นักเรียนได้ลงมือทำขอยกตัวอย่างเช่น การสอนเรื่องการหาพื้นที่โดยการนับตารางชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผมก็ได้จัดกิจกรรม โดยให้นักเรียนไปหาใบไม้มาคนละหนึ่งใบ หลังจากนั้นให้วาดลงไปพร้อมกับหาพื้นที่นักเรียนก็ได้สนุกกับการหาใบไม้รวม ถึงได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการและทางคณิตศาสตร์ควบคู่ไปด้วย หลังจากจัดกิจกรรมทุกครั้งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการวัด และประเมินผลผมก็ได้มีการวัด และประเมินผลที่หลากหลายเช่น การให้นักเรียนได้ออกมาทำหน้าชั้นเรียนการให้นักเรียนได้อธิบายรวม ถึงการสังเกต พฤติกรรมของนักเรียน หรือผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตในรายวิชาคณิตศาสตร์พบว่าผลการทดสอบระดับโรงเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 49.56 คะแนน ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศที่มีค่าเฉลี่ย 29.21 คะแนนสูงกว่าอยู่ที่ 20.35 คะแนน นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคลตามความถนัด โดยได้ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานประเภทบูรณาการความรู้คณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ระดับชั้นป .4 ถึง 6 เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นป .4 ถึง 6 เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับเหรียญเงิน การแข่งขันซูโดกุชั้นป .1 ถึง 6 เหรียญเงิน 7 กิจกรรมลอยกระทงผมได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้จัดทำกระทง เพื่อเรียนรู้วัฒนธรรม และร่วมสืบสานประเพณีและได้ควบคุมนักเรียนร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทงที่วัดบ้านดอนแยง ได้นำลูกเสือมันเข้าร่วมพิธีถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรดาราชประจำปี 2567 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ โรงเรียนบ้านบุญนาค จัดกิจกรรมวันสำคัญวันคล้ายวันพระราชสมภพถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 เข้าร่วมจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อสร้างความรู้คู่ความสุขนำความรู้สู่การเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมสากล กิจกรรมสวัสดีปีใหม่วันเด็กแห่งชาติ และกิจกรรมกิจลำทำม่วนส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกมีความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายการศึกษาตำบลหงาวดอกบุญนาคเกม ประจำปีการศึกษา 2567 ณ โรงเรียนบ้านบุญนาค ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนโดยส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้การเป็นพลเมืองที่ดี และใช้สื่อเทคโนโลยีมาช่วยในการหาเสียงเลือกตั้ง นำนักเรียนลูกเสือและยุวกาชาดโรงเรียนบ้านดอนแยงเข้าร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดณโรงเรียนบ้านบุญนาค จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พานักเรียนเข้าร่วมการแสดงพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์บ้านสันป่าบงประจำปี 2568 ณ ลานกีฬาหมู่บ้านบ้านสันป่าบง รับมอบหมายนำตัวแทนนักเรียนชั้นป .3 ถึงป .6 จำนวน 15 คนที่ผ่านการสอบคัดเลือกระดับโรงเรียนโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ 42 เข้ารอบชิงชนะเลิศระดับจังหวัดณศูนย์สอบโรงเรียนไม้ยาวิทยาคม ตำบลไม้ยาอำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย จากการดำเนินกิจกรรมโพสัตว์น้อย จึงได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบโครงการโพสัตว์น้อยลูกของพ่อแม่เลิกเหล้าปีที่ 2 ประจำปี 2567 จากสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดเชียงราย และร่วมจัดนิทรรศการเปิดข่วงเรียนรู้โรงเรียนโพสัตว์น้อยพื้นที่อำเภอเทิง เข้าร่วมงานและรับเกียรติบัตรโรงเรียนโพธิสัตว์น้อยในงานปะปุ๊แปงเปีย ปีที่ 2 จับเขาเล่าเรื่องเพื่อคนเชียงรายสุขกายม่วนใจ โดยสำนักงานเครือข่ายองค์การงดเหล้า สคล และรับมอบเกียรติบัตรร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนโพธิสัตว์น้อย กระผมได้เข้าร่วมกิจกรรมวันครูแห่งชาติ โดยได้ร่วมทำบุญตักบาตรและพบปะแลกเปลี่ยนและส่งเสริมการเป็นครูที่ดี การประเมินการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ผมได้เข้าร่วมอบรมโครงการจัดการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาหลักสูตร การใช้ AI เพื่อผลิตสื่อการเรียนการสอนยุคใหม่